อ๋อต้องปอกเปลือกนี้
เอาเปลือกออกอะ
ไม่ใช่บอนนะคนละอย่างนะครับ
ตูน
เหมือนเหมือนกล้วยเลย
<laughs> กัดกล้วยอ่ะ
<laughs> เหมือนก้านกล้วยเลยปอกไอ้ที่แกะข้างนอกออกแล้วก็เอาแต่อันนี้ คนๆสักหน่อยครับ
คนเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วปุ๊บอันนี้คืออีฮวกที่เราแบ่งไว้วันนั้นนะครับผมเอาไปแช่เย็นไว้ วันนี้เรามีเมนูแล้วนะพอไปเตรียมของมาแล้วไม่รู้ได้ไหมโอ้ นู่นนู่นเตรียมแล้วเฮ้ยพ่อ
มามา
มาแล้วเอามาแล้วเหรอตูน่ะ
เอามาละนี่
โอ้ยไม่รอเลยว่าจะไปเก็บด้วยอันนี้ไปเอาไหนนะพ่อเนี่ย
ฮะ
ไปเอาไหน
ผมไปขอเป็นติ๊บเขาวันน่ะ
ไปเอาจากอ๋อบ้านแม่ตีบอ
อืม
นี่ อันนี้คือเขาเรียกว่า ตุนนะครับไม่ใช่บอนนะ
ตูนตูน อืมใช่
คนละอย่างนะครับอันนี้มันไม่ค่อยคันเนาะเขาเอามาแกง
ไม่ครับอืมเกียง
แกงส้มก็ได้อันนี้แบบอันนี้นะแกงแกงตุน
อันนี้อันนี้ แกงตูนใส่หก
เอออีพวก
อืมนี่เนี่ยมองอะไรนะ
นี่ยังล้างน้ำนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเราล้างไปรอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็ไปแช่เย็นไว้เฉยๆอ๋อต้องปอกเปลือกนี้
ได้หน่อยกะ เอาเปลือกออกอ่ะ
อืมตุนอย่างนี้ครับ เออปอกข้างนอกออก
อืมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเนื้อข้างใน
เป็นไงเอาเปลือกออกไง
ครับ
ไอ้สองจีนน้ำนะน้ำเกลือนะ
อ๋อใช้น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมตุนนี้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ
อืมใส่เกลือลงจีนน้ำเกลือหน่อย
อันนี้น้ำเกลือ
อืม
ที่จะใส่ตุน อืมโอ้ย เหมือนเหมือนกล้วยเลย
<laughs> กัดกล้วยอ่ะ
<laughs> เหมือนก้านกล้วยเลย อ๋อหั่นหั่นลงมาอย่างนี้เหรอ
อืมค่ะ
เดี๋ยวต้องปอกก่อนนะครับ
บอกให้หน่อย
ปอกไอ้ที่แกะข้างนอกออกแล้วก็เอาแต่อันนี้ ตุนนะครับไม่ใช่บอนนะคนละอย่างนะครับ
ตูน ตูนตูน
อย่าไปเอาบอนมาแกงนะบอนนี่กินได้แต่ดอกกับใบ
ไหว
แล้วก็ดีมันยอดอ่อนมัน
ทำ ดีดีนะมันนะ
ก้านไม่ไม่มีใครกินนะ
การหมูอะ
หมูกิน <laughs> หั่นเสร็จแล้วครับแช่น้ำไว้อย่างนี้เนาะ
<laughs> นี่ หั่นเรียบร้อยนะ อืมเทน้ำให้อีกอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกันครับมาดูเครื่องมีอะไรบ้างครับระหว่างพ่อหั่นตะไคร้ผมบอกเครื่องเลยนะ
เครื่องมา อืมบอกนะ
เครื่องมีประมาณนี้นะครับนี่หอมแดงกระเทียมขมิ้นสดเครื่องปรุงก็กะปิเกลือชูรสสามอย่างเนาะ
อืมอืม
มีมะนาวด้วยโอ้พริกนี่พริกแห้งพริกดิบเลย
อืมทำอืมทำขาเลย
สองอย่าง ข่าตะไคร้
อืม
โอ้มีนี่ด้วยเหรอ
อืมนี่ล่ะใส่กล้องโก้ไว้ล่ะ
ผักอีตูใบกำก้อนะครับ แกงตุนใส่หวกเนาะ
อืมเป็นเป็นใส่ปลาใส่พวกเขาสุดยอดเลยอืม
อ๋อจริงๆเออส่วนใหญ่เขาใส่ปลา
ปลานะปลากวดปลาดินในหมดเนอะเดี๋ยวมันเนี่ย
เออลูกปลาปลาเล็กปลาน้อย
อันนี้เอาลูกนี่ลูกวัดดีก่อน
ลูกกบ <laughs> ลูกออด
สุดยอดเลยลูกวัดลูกวัด ข่าตะไคร้ขมิ้นใส่ลงไป
ขมิ้นสดนะครับ
ใส่หอมแดงหอมขาวลงไป
กระเทียมหอมแดงใส่ลงไป
นี่กะปิก็ใส่ลงไป
พริกสดเนี่ย
เออเอาใส่เป็นลูกเอานะเอากิน
อ๋อไม่ไม่โขกเหรอ
ไม่โขกอันนี้เพี้ยเดียว
อ๋อนี่
พอเอาไปก็กินเอา
อันนี้ต้มต้มในแกง
ในชูรสนะ
ครับ
ลงไปเกลือนิดหน่อยเออนี่
ตามด้วยเกลือ อ่ะโขกต่อครับ
ตวมน้ำตวมน้ำไปก่อน
ฮะ
ตวมน้ำก่อน
เอ้ยได้แล้ววะเนี่ย
โอ้เขาตั้งน้ำไปน้ำมันพดก็ใส่กะ
อ๋อ
ใส่น้ำไปก่อนเพราะพดน้ำก็ใส่ลง
เปลืองมันจะไฟเราติดแล้วครับต้มน้ำไปก่อนเราต้องรอให้เดือดอยู่แล้วครับ น้ำลงไป
พอละได้ละประมาณนี้
นี่เครื่องประมาณนี้ครับโอ้โหน้ำเราก็เดือดพอดีเลย
เว้ยก่อนด้วยนะนี่
ต้องผัดครับใส่เครื่องลงไปเลย
นี่นะครับโอ้เอา โอ้โหตั้งไว้ในมันรอน้ำเดือดก่อนนะก็ใส่จุนลง
อ๋อรอน้ำเดือดแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
โอ้ กลิ่นหอมขนาดนะทุกแกงอ่ะ
กลิ่นหอมเลยมาน้ำเดือดแล้วก็จะใส่ตุน ตุนนี่เราล้างแช่น้ำเกลือไว้นะครับ เดี๋ยวพอดูหน่อยดูตุนหน่อยสินี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
นี่
โอ้โหตุนเนี่ยมันจะดูดน้ำแกงเข้าไปนะครับเนาะดูดเข้าไปในตัวมันเนี่ย
โอ้ย อืม หลุดกะ
คนๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวแกงตุนไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะต่อด้วยอีกฮวกนะครับรอแป๊บนึงให้ตุนสุกกันนะครับ
ปิดผาไว้หน่อยนะครับ ล่างสักหน่อยนะ
จริงๆเราก็ล้างไว้แล้วครับอันนี้เดือด แช่น้ำ
จีน้ำมาอีกก่อนนะเดี๋ยวก็ใช้ โอ้โหกันเลย
เดือดวุบ ปึ๊บโอ
โป๊โท
้
มาเลยใส่ลงไปแล้วครับนี่นะของอร่อย
ใส่ลงไปแบบนี้เลยอันไม่นานครับอีหัวมันสุกง่ายอยู่แล้ว
ใส่เป็นลูกเลยเอา
แบบนี้เลยก็
คนไป
คนให้เข้ากัน
อีหกช้อนตูแล้วเนอะอีหกช้อนละช้อนตูละ
เฮ้ย นี่เราอีหวกสุกหน่อยเนาะ
อือสู้หน่อยค่ะสู้หน่อยค่ะ
ครับ
ปิดผายหน่อยนะครับ
ปิด
เอาเอา
ปึ๊บอุ้ย
โอ้ โห
อุ้ยไอพวยพุ่ง
มา
อุ้ยได้แล้วเนาะอีหวกมันสุกง่ายแล้วครับ
ได้ละได้ละนี่ พอแล้วใส่ลงไปนะ
อุ้ยคนให้หอมโอ้โหอุ้ยหอมเลยนะ
เออใส่ลงไปกลิ่นขึ้นมาเลยอะกลิ่นพักอะไรเนี่ยอีตูเนี่ย
เออ ครับ เฮ้ยแล้วมะนาวอ่ะ
มันน่าเดี๋ยวก็ใช้กัน
เอาปรุงปรุงเนาะเอาลงจากเตาเดี๋ยวใส่มะนาวสักหน่อยนะครับ
ตรงๆใส่ โอ้โหเอาละครับได้ละมา
แกงตุนใส่อีหวกเมาะๆยกหม้อลงเตา
เอาเลยเอาเลย นี่ใส่มะนาวก่อนนะครับ
ปิดท้ายมะนาวสักหน่อย
อ้าว
ก็กลิ่นนี่หอมนะมันหอมเครื่องที่เราโขลกครับแล้วก็กลิ่นใบแมงลักเนี่ยหอมออกมามากเลย
หอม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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับมา
หนึ่งถ้วยจะหมดไหม
หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหมดหมด
ปึ๊บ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  หนึ่งถ้วยพอดี เฮ้ยกลิ่นหอมนะพ่อเนาะ
โอ้หอมขนาดเลย
เหมือนเราอ่องปลาอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปชิมกันครับ
โอ้
คำแรก
โห
เฮ้ยมันเข้ามาครับใบแมงลักหอมมากเลย
เข้าแล้วกันเลยเข้ากันเลยมาเอาเลย
คำแรกคำแรก
นี่ โอ้
โอ้ย
กินได้หอมขนาดเลย
ร้อนร้อน ไม่ตุนก็เหมือนกรึบๆนะครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาเหมาะขนาดโอ้ดูนะกรึบๆเลยอีหกมันเลี่ยนะ
อ่า
อีหกออกมันๆนะออกมันมันหวานโอ้โหสุดยอดเนอะมันหอมดีเนอะนะหอมไผ่ตูด้วย ปวดท้อกำม โอ้โห มอลีนี่ อืม
ข้าวเหนียววันนี้
อืม อืม อีกคำเรียกอ่ะ เปรี้ยวนิดหน่อย
เออใส่มะนาวเนาะมะนาวต่อท้าย
อืมนิดหน่อย อืม อ๋อ มอกกึบกึบดีน้ำทะเลนะ
อ๋อตูนมันมันจะดูดน้ำแกง อือหือ
อื
อีหัวมันจะได้ความแบบความมันเนาะ
ม อืม
ความมันแบบแล้วก็ได้เคี้ยวแบบกรึบๆแบบ
หกมัน
ไม่มีกระดูกอะครับก้างมันอ่อนกระดูกมันอ่อนเนี่ย อือหือ
อืม อืม ปวดท้ออืม
มันหอมนะครับนะอย่างเงี้ยมันจะหอมผักอีตูมากเลยอะ
หอมหอม
อือหือ
อีกคำเดียวอ่ะอืม
นี่ถ้าอยากเพิ่มความเผ็ดก็มีพริกให้นะครับมามาไปนั่งกินได้แล้วครับผม
อืม มาเลยมาเลย
แกงตุน อืม ซดน้ำดูกัน
อืม หมดเลย
อืม อืม หอมผักอีตูมากแล้วก็แบบมีความเปรี้ยวนิดหน่อย
หน่อย
ตุนมาเป็นไง อืม มันเคี้ยวกรึบๆอืม ตัวตูนเองก็ไม่ค่อยมีรสชาติเลยเนาะแต่มันได้มันเหมือนน้ำแกงอะไรเข้าไปอยู่นะครับ
อืมน้ำแข็ง
อืม เหมาะ อ่า
อืมอืม
อืม เอาใบมาให้ดูใบตุน
มาตุน
ข้างหลังเป็น อันนี้เขากินได้ไม่คันนะครับเขากินกับมะม่วงสดๆเลยกินสดๆเลยก็มี
ตำตำมะม่วง
กินกับตำมะม่วง
ตำมะโอ อืมใส่พวกไอ้ข้าวท่าดิ
อืม
ออกมันๆอ่ะ
ครับ ใส่ปลาน้อยก็ได้เนาะ
อืมอืม แกงปลากด
อืม
ไม่หมดละ
อืมส่วนใหญ่จะใส่ปลานะเพราะน้องไม่ค่อยเห็นใส่เนื้อเท่าไหร่นะ ใส่เนื้อใส่หมูไม่ค่อยทำ
อืม ฮัลโหล น้ำเปียงมั้ง อืม
เหมาะ มันเผ็ดแล้วมันร้อน
ชวดอ่า ปรุงลงมากินได้ต้องเนี้ยอร่อยเลย
ฮะ อืม
อืม
พริก
เมาละ พี่ตำใส่พริกเรียงก็เพี้ยแล้วอะ
อืม
ปัจจุบันมันไม่กลิ่นหอมมันเขาใส่เป็นดุกนะ
ใช่
ผักอีตูเนี่ย ใส่หน่อส้ม
อืม
แล้วก็แกงจิ้นไก่นะ
ใช่
โอ้โห หอมทานละอืมหุงอืมหุงเนื้อไก่ฉุนสาร
ไก่หุงหุงไก่สูตรฉานครับ
ใส่ผักอีตูนะอร่อยโอ้
เหมาะ อืมเดี๋ยวใส่นี้ด้วยอย่าใส่เนื้อเรามีนี่
ไหน อืมได้ใส่เนื้อ ฮะ
เมื่อก่อนเราทำไม่ได้ใส่
อ่ะจริงๆอย่าใส่เนื้อนะมันใส่อย่างก็อร่อยเนอะใส่ปลาอะไร
ฮะ
พอมาใส่ไข่คู่เข้านะไข่อะมาทอดไข่อะ
ทอดไข่
มาใส่น้อย <laughs> ความนี้ อืม มันแกงก็ฟัน
อืมข้าวแบ่งมา มันหอมเครื่องมันดีเนาะ
อืมเนี่ยน้องเอียเครื่องก็ต้องเนี่ย เขามีชวด
อืม มันร้อนดีอะซอสกินเร็วข้าวหมดเร็วมาก อิ่มแล้วแน่นแล้ว ถ้ากินข้าวเหนียวกลางวันนี้นะครับ ต้องเสียเวลาสัก ครึ่งชั่วโมงนอน มา
อืม
ปิดท้ายเนาะ
นี่นะ
นี่ครับ
มา
คำใหญ่ปิดท้ายแล้ว อือหือ
โอ้เท่านี่นะครับปิดท้ายครับ
เมนูอีฮวกเราเผ็ดทุกสองทั้งสองเมนูเลย
อืมเนี่ย
เมนูก่อนก็เผ็ด
เห็นไหมน้ำแข็ง
ใบตุนครับ
อ่า
เป็นแบบนี้นะ ตุน เราแกงใส่แบบแกงส้มก็ได้ครับแกงส้มภาคกลางอะครับเราใส่ตุนเข้าไปแกงส้มปลา
อืมนั่นอะไรอ่ะ
โอเควันนี้ก็มานี้แล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแกงตูนใส่อีโฮกนะครับ
เหมาะ
มันเหมาะกันแล้วอ่ะโอ้เปรี้ยวนิดหน่อย
สุดยอด